สบายดีครับพี่น้องครับ นี่คือเมนูแก้หนาวครับพี่น้อง มื้อนี้มาเอาบุญอยู่วัดนักบุญโยเซฟครับพี่น้อง อยู่บ้านหนองทามน้อย มื้อนี้เพิ่นมีเมนูแก้หนาวพี่น้องเอ้ย พี่น้องทางศรีเกษ ทางอำเภอกันทรารมย์ มื้อนี้เป็นบุญบ้านเพิ่นครับพี่น้อง บุญอยู่วัดหนองทามน้อย วัดนักบุญโยเซฟบ้านหนองทามน้อย โอ้ย เบิ่งเนี่ย ถ่ายทอดบรรยากาศความสุขให้พี่น้องได้เบิ่ง มันเป็นความสุขอีหลีครับ ถ้ามันบ่สุกมันก็สิทาไข่บ่ได้ครับ ครับ เนาะ ป๊าด สวย สวยมากเลยครับ ป๊าดโธ่ ความสุขอีหลีเด้อนี่เนาะครับเอ้ย ถามว่าสุกมันก็สิทาไข่บ่ได้ แต่ก็บ่เหลืองอุยหุย นี่ นี่ครับงานเพิ่นยังบ่ได้ลงรูป แต่ว่าลงรูปข้าวจี่ไปก่อน
หิว ได้ก็กินหิว
โอ้ แซ่บ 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 แซ่บ
เรียบร้อย